แนะนำ AI ช่วยสร้างภาพกราฟิกสวยๆให้กับสินค้าของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ AI ตัวนี้ได้คล่อง บอกเลยว่าแทบจะไม่ต้องจ้าง graphic design อีกเลย โดยเว็บที่จะมาแนะนำวันนี้มีชื่อว่า Offeo นะครับ โดยเว็บนี้จะมีเป็น Digital Asset นะครับ หรือรูปภาพสวยๆ มากมายนะครับ รวมถึง template คลิปสั้นนะครับที่ขยับได้ด้วยนะครับ นี่ครับตัวอย่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับอย่างเช่นเราเอารูปของเราใส่เข้าไปนะครับ ตัดพื้นหลังรูปของเราออกใส่เข้าไปนะครับ ก็ได้ template รูปออกมาสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ รวมถึงสามารถขยับได้ด้วยนะครับ เขามีเป็น template สำหรับคลิปสั้นด้วยนะ ส่วนตัวผมมองว่ากราฟิกที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างสวยกว่า Canva นะครับ แน่นอนว่าทำได้ขนาดนี้ราคาก็จะไม่ฟรีนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณนะครับ 12 ดอลลาร์หรือว่า 400 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าเราสมัครแบบเป็นรายปีนะครับ ราคาจะตกอยู่ที่ประมาณ 400 บาทต่อเดือน นอกจากนี้ยังมี AI ดีๆ อีกหลายตัวเลยนะครับ ที่ช่วยเราทำธุรกิจง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ ท่านใดที่สนใจการอบรมใช้ AI เพื่อธุรกิจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ได้เลยครับ